เมื่อกี้นี่ได้เพื่อนเขาลงมา ว่า เขาก็ลงมาเมื่อกี้คือกันนะ ตัวน้อยเนาะตอนนี้ เขาอยากลองมาเล่นชิงหลิวเบิ่งจะก่อนจะเป็นแนวใดเพื่อนเนี่ย แต้มแรกเพื่อนเฮ็ดคอรออยู่ เพื่อนเขาลืม
เอาอีกแล้ว
เขาลืมขวดน้ำว่ะ มาเลยโอ้ยลืมขวดน้ำ อย่าดีมีชัยไปก่อนครึ่งว่ายังไงกัน
ของเฮาก็สิคัดใส่
อืมมันมองหกกับเพื่อน
มองเจ็ด
โอ้โห
ตัวนี้มองหก
บ่ มาแล้วจ้ะแต้มที่สองของเรา
แต่เบิ่งโต๊ะถืออยู่
อืม แต่นี้กัน วันนี้เราจะชิว ยังไงเดี๋ยวคิดไปเรื่อยน้ำกันเนี่ย
รอบหน้า
คิดเห็นน้ำกันไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็มายังไง ชึบ ผู้ใด
คือโต
ผู้ใดเสียไว้เพื่อนอัน ไม้นี่นะ อันมองอันวางคันเบสนี่นะ
แต่ก็ใช่
โอ้ ได้ถือแล้วเพื่อน ของตัวน่ะ เออ ว้า โอ้นอนแต่แข้งเสร็จแล้วเขารอมา คันโกงลงโกงลงโกงโอ้ยมีไส้เพื่อนตัวเนี้ย มีไส้ปวดยากอีก เออ อืม
โอ้โหถือนี้บาดนี้
อืม
ไปยัง ไปซื้อมาอีกซื้อมอง หกอีกบ่มีเอามองเจ็ดเลยตัวนี้เลย
สุดยอดคัดไส้ด้วยนะ
เจ็ดนะ
บ่ขาดเลยเพื่อน
ขาดนะ
เขาปลดคันแม่นปลดเป็นจังใดก็บ่ขาดเอาแล้วเพื่อนเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไปแล้วไปแล้ว จักแล้วมันไปคือเมื่อกี้เอ้า ตัวน้อยแล่นตะ ตัวน้อยแล่นไซส์แสดงว่า
ตัวนั้นยังถืออยู่ ใส่มันรุดออก
อืม น่าจะกินอะไรขนาดนั้น
เฮ้ยเพื่อนหัวงอแล้วทุกตัวน่ะ
คันใดคันโอ้โห
นะ
อุ้ยเพื่อน สาย เอียง
โอ้บ่ใหญ่ปานใด นึกว่าจะใหญ่
แล่นตามมาซื้อได้เนี่ย โอ้โหติดห่าง
เฮ้ยอู้ยายยายน่ะเอ้ย
ยังไงวะโอ้โหมีไซส์ฮะ โมเมนข้างดำเด้
เออ
ปะนินเด้ <laughs> ตายดีเอาบ่ทัน
เอาแล้วเพื่อนถือเลยด้วยนะ โดน เฮ้ยติดตีนกันนี่
โอ้โหเอาบ่ทัน เอาบ่ทันเพื่อนเลย เอาปลายังเนี่ย
ถือเด้นะปลานิลนะ เฮ้ย
โอ้โหเอียง
ปลานิลน้อย
นิดน้อย
ครับ
นึกว่าเอาบ่ทัน
มองปิดขี้เดือนไงเพื่อนคนใส่หลายบาด
เออ
คันใส่เครื่องตัวมันบ่กิน
โอ้
<laughs> จากเหลี่ยมมาเหลี่ยม โอ้ยสิได้ลาบไก่กันแล้ว
กินเหลี่ยมเกิน เออ เหลี่ยมนักใช่ไหม
เอาแม่งไปดิ
วออยู่เพื่อนกูย
ลอย
ปวดก่อนปวดก่อน
หวงกระดา
ขวงอะไรอย่างงี้
แต่เราสิเศร้าใส่
ต้องกระตุกให้มันแตกเนาะ ลองดู
เดี๋ยวมันก็เปื้อยเกิดจับหนึ่ง
แตกกันละเนี่ยสายงานแล้ว เฮ้ยว่ามันไปโอ้โหตอนสาย โหดโพดประซิว โอ้โห เพื่อนของจริงแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้โห
สองบ่เพื่อน
ไม่สองนะ ถ้าบอตัวใหญ่กับติดก้นมองคือตัวว่า
ตีคนมองบอถือเฮ้ย
โอ้โหมีไซส์ครับมีไซส์มีไซส์ อือหือเบิดง่าย
ปลดง่ายปลดง่าย
เอาละหาทางออกบ่เห็นละ โอ้
คันเป็นไงคันโกงหนอบ
เออตัวน้อยเพื่อน แล่นต่ำมาสิดอก
ปลายมันขาดแล้วเพื่อนเลย
เมี่ยงเลย
ไอ้มองหาตัวนี้แต่ก่อนมันถืออยู่ได้ปลาใหญ่นะ
โอ้ โอ้
ปลายมองมันขาดไปขาดไปแล้วมันก็อยากหุ่มเอานะ
อืม อืมโอ้สองตัวเพื่อนเลย ขี่ขานปดดิ
บอกเลย
ขี่ขานปดดิ โอ้ยโยอยู่บาทนี่ อู้ เดี๋ยวเดี๋ยวทำสมาธิก่อนเพื่อน อือหือ ตึบ
หัวมันดุดไปตะพืดเนาะ
อืม บ่ถือกเหรอ
เป็นแรกบอก
เก็ดแลบว่ะเพื่อนแลนนั่นนี่
เฮ้ยอันนี้เป็นแรก
เก็ดแลบอีกแล้ว <laughs> ถอดแสบว่ะ ชึบ ถอดคักๆนี่โอ้โหเพื่อนเลย ตอดหัวอาหารกูจนเบิด
เป็นไงเป็นไง
ตัวบ่ใหญ่ว่ะ
อย่าบอก
ฮะ นินน้อยฮะ
การ
เต็มปากไอ้เงี้ย เพื่อน ยังเพื่อนเขาไปเขายังซื้อมาไว้ เพราะว่าเขาสิเปลี่ยนเอาอุปกรณ์หน้าดินมาไว้แล้วบัดนี้เอาไว้ไปเล่น
ขับรถมานี่ตัวเอามอง
อืมว่าอย่างเด้
มองเจ็ดเลยเพื่อนเอามองเจ็ดตัวนึงมองหาตัวนึงคือของเฮา
อืม แม่น มันได้เล่นน้ำครอบครัวพร้อมเล่นเอานี่เพื่อน
มีไฟบ้าน
ใกล้บ้านบ่ได้ไปไสไกล
อยากดึงอยากเผา
แม่นอันเข้าไปไกลๆนี่คือเขาไปหาผลงานกับประสบการณ์น่ะ
พื้นที่อื่นเป็นยังไงเฮาก็ปรับใส่ในบ้านเฮาบัดนี้
แม่น แม่นเขาเล่นกันจั่งใดน้ำมันเป็นจั่งใด เอาปรับสูตรปรับหันปรับนี่ โอ้โหเป็นไงครับวันนี้เพื่อน สุดจัดครับผมไปกันต่อ
พร้อมสุด
ไป เฮ้ยมองได้กันป่ะเพื่อน
ไปมาเลย ไปเลยครับ
โอ้ย ยังหนาว
เอาใส่ยกดากเลยนะ
ฮะ
ขอใส่ยกดากเลยนะ
ผลงานวันนี้นะ ใส่ทอดกรอบทั้งนั้นเลย นี่ นี่ครับผม บรรยากาศฝนตกอีกต่างหาก ทำได้ตะกร้าอย่างลูก ให้พ่อเบิ้งด้วยตะกร้าอย่างได้ตะกร้าอย่าง อุ้ยตะกร้าบา ไปเอาไปให้ไผ ให้ยาย ให้ยา